สวัสดีครับ พบกับ GreatBiker อีกครั้งหนึ่งนะครับ ครั้งนี้เราจะมาวิเคราะห์ถึงความเป็นไปได้ของทาง Kawasaki กับ รถในตลาดคลาส 650 นะครับ ในเจนต่อไปกันบ้างนะครับ Kawasaki เองนั้นจะต้องบอกเลยว่าพวกเขาเนี่ยเคยเป็นเจ้าแห่งตลาดรถบิ๊กไบค์ในคลาส 650cc กันมาก่อน และถือว่ายืนระยะได้นานด้วยกับ 3 ตระกูลดังอย่าง Ninja 650 ER6N และ Versys 650 จนกระทั่งการมาของ Honda ปีกนกในตระกูล 650 Series ครับ ไม่ว่าจะเป็นในเจเนอเรชันแรกของ CBR 650F และ CB 650F ก็เริ่มมีการสะเทือนแล้วนะครับ และถือว่าเป็นผลกระทบแบบขีดสุดเลยก็ว่าได้ของรถจาก Kawasaki ในคลาส 650cc กับการมาของ New Honda 650 Series CBR 650R และ CB 650R นั่นเอง เหตุการณ์ตรงนี้นะครับไม่ได้เกิดขึ้นแค่เฉพาะในประเทศไทย แต่ยังคงเป็นไปในลักษณะเดียวกันทั่วโลกด้วย จากการอดไม่ได้ครับที่จะต้องถูกเปรียบเทียบในเรื่องของ performance เครื่องยนต์ระหว่าง 2 ลูกสูบและ 4 ลูกสูบ จริงอยู่ครับที่ว่า character ของเครื่องยนต์แบบ 2 สูบเรียงนั้น ก็ถือว่ามีข้อดีนะครับในเรื่องของการประหยัดน้ำมัน และอัตราเร่งในย่านความเร็วต้นที่มักจะดีกว่าแบบ 4 สูบ แต่หลังจากที่ทางปีกนก Honda เองนั้นเนี่ยได้มีการปรับปรุงเครื่องยนต์แบบ 4 สูบในคลาส 650cc กันใหม่แล้ว ก็ถือว่าพวกเขานะครับได้ขจัดจุดอ่อนตรงนี้ไปได้ในระดับหนึ่งเลยทีเดียว จากการปรับปรุงในเรื่องของการส่งกำลังให้ดีขึ้นในย่านความเร็วต้น ดังนั้นแล้วนะครับ character ในการลากรอบความเร็วปลาย บวกกับเสียงอันเป็นเอกลักษณ์ของ 4 สูบที่เร้าใจนะครับบวกกับความนุ่มนวลนะครับไม่สะท้านมากของรถ 4 สูบเนี่ยนะครับก็เลยทำให้ Honda เอาชนะไปได้ในที่สุดนั่นเอง ดังนั้นแล้วทางที่ Kawasaki จะแก้เกมสำหรับ 650cc รุ่นต่อไปนั้นน่ะจะเป็นไปได้อย่างไรบ้าง เรามาลองวิเคราะห์กันครับ อย่างแรกเลยครับ Kawasaki สามารถทำได้ง่ายๆเลยก็คือ พัฒนาเครื่องยนต์ 650cc ของตัวเองขึ้นมาใหม่ แล้วทำให้มันเป็น 4 สูบซะ แล้วก็ใส่ Upside Down เข้าไปให้เหมือนกับ Honda ด้วยนะครับ อย่าลืมตรงนี้ ซึ่งก็เท่ากับว่าทั้ง Ninja 650 Z 650 และ Versys 650 นั้น ก็จะไม่น้อยหน้าในเรื่องของสเปคและฟีเจอร์กันแล้ว ซึ่งจะว่าไปแล้วมันก็สมควรที่จะทำจริงไหมครับ เพราะว่าเครื่องยนต์ 650cc แบบ 2 สูบลูกเดิมของทางค่าย Kawasaki เองนั้น ใช้งานมานานมากๆแล้วครับ หรือเรียกได้ว่าคุ้มค่าในตัวเองไปเรียบร้อยแล้ว ดังนั้นก็น่าจะได้เวลาในการพัฒนาเครื่องยนต์ลูกใหม่ออกมาเสียที เพราะนอกจากจะได้นำไปใช้กับพวก All New 650 3 รุ่นหลักๆ อย่างที่กล่าวไปแล้วนะครับ ยังมีโอกาสที่จะได้ใช้ในโมเดลใหม่ๆ อย่าง Z650 RS หรือ Vulcan 650S คันใหม่ หากว่ามันจะยังคงมีออกมาอีกนะครับ รวมไปถึงคันอื่นๆในอนาคตอีกด้วย อย่างที่ 2 ครับ หากว่าจะทำให้มันยากขึ้นอีกหน่อยนะครับ ก็คือการนำเอาเครื่องยนต์แบบ supercharge มาใช้นะครับในคลาส 650cc เหมือนกับที่เคยใช้ในรถ Ninja H2 มาแล้ว เพราะทาง Kawasaki เองนั้นก็เคยได้เปิดเผยรายละเอียดของโปรเจกต์ในการพัฒนาเครื่องยนต์แบบ supercharge ในคลาสกลางๆนี้อยู่เหมือนกัน ก่อนหน้านี้นะครับในรหัส SC02 แต่ประเด็นสำคัญเลยก็คือว่าหากทำมาแล้วเนี่ยราคามันจะไปอยู่ในระดับไหน เพราะถ้ามันโดดไปมากนัก มันก็อาจจะขายยากอยู่ดีจริงไหมครับ แต่ก็ไม่แน่เหมือนกันว่าหากเวลานั้นมาถึง ทั้งต้นทุนและเทคโนโลยีและปัจจัยอื่นๆนะครับ อาจจะเอื้ออำนวยให้มันมีราคาที่เหมาะสมกับตลาดในระดับ middle class ก็เป็นได้ ไม่ว่าสุดท้ายครับมันจะเป็นไปในทิศทางไหนกันแน่ แต่เชื่อว่ายักษ์เขียว Kawasaki เองนั้น ก็จะยังไม่ยอมแพ้ครับกับรถในคลาส 650cc อยู่ดี ดังนั้นแล้วเฝ้ารอติดตามแนวทางการพัฒนาว่าจะเป็นอย่างไร ซึ่งเชื่อว่าพวกเขาเองนั้นน่ะคงจะไม่ดึงดันนะครับที่จะใช้เครื่องยนต์ 650cc 2 ลูกสูบลูกเดิมนะครับลากต่อไปอีกเจเนอเรชันแน่ๆ เพราะยังมองไม่เห็นเลยว่ามีทางที่จะสร้างจุดขายได้อย่างไรบ้างหากเป็นอย่างนั้น เรามาอัปเดตกันอีกครั้งหนึ่งในโอกาสต่อไปครับ